ท่านผู้ที่ทำความดีให้รีบเสีย อย่ามัวไปผัดวันประกันพรุ่ง โกยัญเยมรณังสุเว นะหิโนสังกรันเตนะมหาเสเนนมัจจุนา อันพญามัจจุราชคือความตายนั้นตามติดเราอยู่ทุกวัน และไม่มีกำหนดหมายในเรื่องความตายว่าเราจะตายวันใด พระพุทธเจ้าสอนว่าอย่างนั้น พญามัจจุราชคือความตายหรือเสนามัจจุราชคือความตาย ย่อมตามติดเราอยู่ทุกวัน ไม่รู้วันไหนพญามัจจุราชก็จะปิดชีวิตเราไป เพราะฉะนั้นจึงว่าความตายนี่ ไม่เลือกเวลา และไม่เลือกแก่ไม่เลือกหนุ่ม ไม่ว่าสาว ย่อมสามารถจะตายด้วยกันได้ทั้งนั้น เพราะมายามัจจุราชตามติดอยู่ท่านว่าอย่างนั้น เพราะนั้นการสร้างความดีทำความดีเนี่ยให้รีบพระพุทธเจ้าสอนว่าอย่างนั้น คือหลักบาลีเนี่ยยืนยันแน่นอน อาตมาเองเคยอ่านตั้งแต่สมัยเป็นสามเณร ยังจำได้บาลีนี้ยังอยู่ในสมอง ในเมื่อยกบาลีแล้วมาแปลแล้ววิเคราะห์แล้วก็ทำให้ตัวเองตื่นตัวตื่นใจ ดิ้นรนอยู่อย่างทุกวันนี้ ตั้งแต่สมัยบวชเป็นสามเณรมาเลยก็พยายามเป็นอย่างมาก เพราะนั้นจึงอยากจะขอร้องให้บรรดาญาติโยมทั้งหลายเตรียมตัวเตรียมใจรีบสร้างความดีทำความดีเสีย